สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ก็เข้ารอบของบรายในรอบของการแข่งขันนี้มาในรอบที่2แล้วนะครับ ก็เลยจะมาถ่ายคลิปเล่นๆไว้นะครับ แล้วก็จะแข่งขันไม่มีอะไรนะผมก่อนนั้นก็ขออธิบายในการแข่งขันที่ แย่งชิงBltcoinนะครับ ให้ฟังก่อนคร่าวๆนะครับ โดยการแข่งขันนี้เขาจะแบ่งออกเป็นทุก week นะสังเกตนะครับนี่นะครับ ตารางเขาจะมีนะ เห็นจะมีเก้าอี้4วันใช่ไหมครับ แล้วก็ มีแข่งอีก3วันนะครับ รวมเป็น7วันนะครับ โดยที่เก้าอี้ 4 วันเนี่ยคือการชิงเก้าอี้แล้วเป็นรอบแรกนะครับ เช่นรอบแรกก็จะมีบอร์ดอยู่ข้างบนนะครับ นะครับ รอบแรกนะครับนี่นะที่เป็นสีเทาๆนะ คือเราแค่ต้องชนะแล้วเข้ารอบนะ โดยทั่วไปเนี่ยโต๊ะหนึ่งก็จะประมาณ1,000คนหรือเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ มันก็จะมีเข้ารอบ เวลาเข้าไปแข่งเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ ว่าในโต๊ะของเราเนี่ยในเขาเรียกอะไรในกลุ่มของเราเนี่ยมันอาจจะเป็น10โต๊ะหรือ20โต๊ะผมไม่รู้นะ ในกลุ่มของเราเนี่ยเขาต้องการคนผ่านกี่คนนะครับ ในรอบแรกเขาก็จะบอกอยู่ก็สังเกตนะ เวลาเข้าไปแข่งในโต๊ะแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่ที่มุมขวาบนนะครับ พอเราผ่านรอบแรกแล้วเนี่ยในระหว่าง 3 วันหรือ 4 วันเนี่ยเราก็จะได้เก้าอี้ โดยที่เราไม่ต้องไปลงแข่งอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเราได้เก้าอี้แล้วเราลงแข่งไม่ได้แล้ว เราก็ต้องมารอรอบ2นะครับ โดยรอบ2เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น 2 วันนะครับ <coughs> ผมไม่รู้ว่าเขาแบ่งเป็น 2 วันหรือวันเดียวนะครับ ก็คือรอบ2เนี่ยเราสามารถเลือกลงได้ทั้งหมด4เวลา 4 ตำแหน่งเนี่ยนะครับ แล้วก็สมัครเข้าไปนะครับ รอบแรกนะครับได้โต๊ะนะครับ รอบ2เนี่ยต้องได้โต๊ะด้วยและก็ต้องสะสมชิปด้วยนะครับ ยังไม่ได้รางวัลนะครับ รอบ1กับรอบ2เนี่ยไม่มีรางวัลนะครับ รอบแรกชิงเก้าอี้อย่างเดียวชิปไม่เกี่ยวนะครับ แต่รอบ2เนี่ยซึ่งผมผ่านไปแล้วนะครับ รอบ2ชิงเก้าอี้ด้วยนะครับ ชิงชิปด้วย หมายถึงว่าแม้ว่าเราจะผ่านแล้วแต่ชิปที่เรามีที่เราสะสมมานะมันจะได้เท่าที่เรามี เช่นเราสะสมชิปมา2ล้านหนึ่งเนี่ยเราก็ไปเข้าในรอบ3เนี่ยเราก็จะมีชิปเริ่มต้น1ล้านนะครับอย่างผมเนี่ยเพิ่งผ่านมานะผมมีชิปแค่200,000กว่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าน้อยนะครับน้อย กลางๆก็สัก500,000 200,000กว่าน้อย คนน้อยกว่าผมก็มีนะครับ ก็จะ ใช้ชิปนั้นเพื่อเล่นรอบ3นะครับ นะอย่าลืมนะครับรอบ2เนี่ยนอกจากว่าจะได้เก้าอี้แล้วนะต้องสะสมชิปด้วยนะครับ แล้วก็ผ่านตามกำหนดเขาก็จะจัดจบมาขึ้นรอบ3นะครับ ซึ่งผมกำลังจะแข่งอยู่นี้นะครับ ซึ่งรอบ3นี่ยังไม่จบนะ แต่รอบ3เนี่ยได้รางวัลแล้วนะครับ หมายถึงว่าถ้าเราทำได้ตำแหน่งดีเราก็ได้รางวัลแล้วนะ มีรางวัลแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ติดก็ไม่ได้รางวัลนะ ต้องติดนะ ต้องติดนะครับ แล้วก็รอบ3เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะใช้แค่ เล่นนะครับณตอนนี้นะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เนี่ยผมกำลังรอแข่งอยู่นะครับรอบ3นะแค่จากที่อ่านฟังแล้วเนี่ยบางคนก็เข้าใจอยู่ก็ในรอบ3เนี่ย รางวัลนะครับรางวัลเนี่ยได้นะได้นะครับถ้าเราทำได้ถึงตำแหน่งนะครับ แต่ว่าถ้า เราไม่ถึงตำแหน่งเขาก็ไม่ได้นะครับโดยที่เราจะดูยังไงว่าในแต่ละรอบเนี่ยเขาต้องการคนผ่านเท่าไหร่นะครับโดยทั่วไปนะครับ การสมัครในแต่ละรอบก็จะรวมคนทั้งหมดนะครับเช่นในตอนนี้นะครับ มีแค่ 1,500 นะครับแล้วก็มีคนที่สมัครอยู่ คนที่ผ่านรอบเข้ามานะครับไม่สามารถสมัครเพิ่มนะเฉพาะคนที่ผ่านรอบเข้ามานะครับ 5,600 นะครับโดยที่ 5,600 เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแยกกลุ่มนะครับกลุ่มเราเนี่ยอาจจะมีประมาณสัก1,000 คนหรืออาจจะไม่ถึงไม่แน่ใจนะผมคิดว่ากลุ่มเราน่าจะมีประมาณ 1,000 ถึง 900 นะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ในกลุ่มของเราก็อาจจะเอาคนผ่านแค่ประมาณ200หรืออะไรเนี่ยประมาณนี้นะประมาณนี้หรือน้อยกว่านั้นนะหรือน้อยกว่านั้น นะครับ ที่ได้รางวัลนะส่วนที่จะเข้าไปแข่งในรอบต่อไปเนี่ยเขาว่าต้องการแค่ประมาณ99คนเนี่ย99คนประมาณ10โต๊ะซึ่งผมก็ไม่เคยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็บอกว่าคนที่เข้ามาถึงในรอบ3นะครับรอบนี้นะ ก็จะแม้ว่าจะไม่ได้ตำแหน่ง1ใน 1,000 1ใน 1,500ซึ่งมันจะผ่านรอบเนี่ยจะได้ของรางวัลเนี่ยก็ยังได้กล่องนะครับกล่องสุ่มตั๋วซึ่งผมไม่เคยนะผมไม่เคยเข้ามาผมเลยไม่รู้นะครับ แล้วก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวก็จะให้เล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวคร่าวๆนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะส่วนไอ้เรื่องการที่จะได้เหรียญ Bltcoin นะครับก็อันนี้อยู่ที่ว่าเรามีฝีมือไหมนะครับ เริ่มแรกเนี่ยอย่าไปเครียดนะครับอย่าไปเครียดอย่าไปคิดว่าเราจะได้นะเหมือนรางวัลนะครับ ซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งแล้วก็จินตนาการว่าจะถูกรางวัลที่1นะครับแล้วก็ไปคิดซื้อที่ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นนะครับแล้วก็ไปศึกษา ค้นมูลหาความรู้ ซื้อที่ซื้อบ้านนู่นนี่นั่นถึงเวลามันไม่ถูกนะครับ เพราะนั้นให้มันได้ก่อนนะเพราะนั้นเวลาเราอยากรู้อะไรเดี๋ยวเราก็ดูเขาคุยกันเดี๋ยวมันก็ได้ข้อความมันได้ความรู้นะครับ โอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับประมาณนี้นะ สำหรับด้านนอกก็ไม่มีอะไรนะอันนี้ผมก็มาแข่งเฉยๆนะครับ เราถ่ายคลิปเล่นๆนะครับสำหรับผมเนี่ยการไม่ได้เสียตังค์แล้วเข้ามาเล่นได้มันก็ถือไม่ถือการไม่ได้นะสำหรับผมนี่เป็นกีฬานะผมชอบนะแล้วก็ มี200,000เนี่ยผมอาจจะจบเร็วนะเพราะนั้นก็เลยถ่ายคลิปเล่นและอธิบายโดยคร่าวๆนะครับสำหรับนี้นะตอนนี้อยู่ในช่วงการแข่งขันในรอบ3แล้วเพราะฉะนั้นคนที่ชิงเก้าอี้ต้องรอให้มันจบรอบนะครับ คนที่อยากจะแข่งค่ะต้องรอนะครับรอให้มันจบรอบใหม่นะครับโดยทั่วไปรอบใหม่มันจะเริ่มประมาณวันอังคารนะครับเราจะสามารถดูเวลาได้นะครับ3ชั่วโมงมันจะให้เราชิงเก้าอี้นะครับ4วันใช้เวลา4วัน3ชั่วโมงแต่ละวัน3ชั่วโมง3ชั่วโมง ถ้าเพื่อนมีก็ ชิงนะพอชิงได้แล้วก็ไม่ต้องเครียดนะครับเพราะว่าการชิงเก้าอี้เนี่ยไม่ยากเกินไปนะครับชิงเก้าอี้ในรอบแรกนะครับ ชิงเก้าอี้ในรอบแรกอย่างที่บอกนะครับไม่จำเป็นต้องมีชิปนะคุณมีชิปเหลือเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขอให้ติดนะครับขอให้ติดตำแหน่งที่เขาได้โดยประมาณก็อยู่ประมาณกลุ่มละ300หรือ250แล้วแต่นะครับก็แค่มีเก้าอี้ได้ไหมครับแต่รอบ2นะครับนอกจากว่าจะได้เก้าอี้ขึ้นไปรอบ3แล้วยังต้องสะสมชิปด้วยนะครับ อันนี้สำคัญนะเวลาใครเล่นนะแล้วผ่านรอบ2นะ ต้องสะสมชิปให้ได้เยอะๆด้วยนะครับถ้าเราสะสมชิปได้น้อยเนี่ยแล้วเราผ่านเข้าไปเนี่ยโอกาสที่เราจะเข้าไปเฉยๆนะได้สัมผัสเล็กน้อยแล้วก็แพ้เนี่ยเยอะมากนะครับซึ่งผมไม่เคยผ่านรอบแรกเลยได้เก้าอี้มาแล้วไปช่างรอบ2ไม่เคยเข้าเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เข้านะครับ แล้วก็มีชิปอยู่แค่200,000นะครับคนอื่นเขามีเป็นล้านนะครับ ชิป200,000นี่อยู่ที่ <coughs> ลำดับที่ประมาณ400-500จากคนประมาณ 5,000 โอเคคุณพูดมากอยู่ไอเยอะนะครับ เสียงดนตรีอะไรผมไม่ได้เปิดนะส่วนรายละเอียดผมไม่รู้นะไม่ต้องถามผมนะครับ รายละเอียดของเหรียญเนี่ยก็ขายได้อยู่นะก็ขายกลุ่มนะครับตอนนี้เหรียญก็ทรงๆนะประมาณ3 ถึง 5 4 ถึง 5 บาทผมไม่แน่ใจนะมันทรงอยู่ประมาณนี้4 บาทนะ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะลงไปเรื่อยที่ไหนได้มันก็ยังอยู่ประมาณ4 บาทนะประมาณนะบวกลบนะครับบางทีเขาขึ้นไป5 บาทผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยขายผมก็ฟังเขาจริงไม่จริงผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่ได้เกาะตลาดนะส่วนใหญ่เหรียญผมเอาไปใช้ ส่วนใหญ่เอา <coughs> ไปแข่งขันส่วนใหญ่ก็จะแพ้นะครับแพ้ แดงโลเลยเอาไปแข่งห้องนะใส่สู้สู้สนุกดี นะส่วนใหญ่จะแพ้นะครับ จะ เรียกว่าเสียซะส่วนใหญ่นะเสียซะส่วนใหญ่ตกรอบซะส่วนใหญ่เลยไม่ได้ตังค์นะฮะ โอเคใกล้เวลาแข่งขันแล้วเดี๋ยวก็ไปดูการแข่งขันกันไม่มีอะไรครับเล่นโป๊กเกอร์นะธรรมดาครับ2ใบในมืออีก5ใบบนกองนะพยายามให้ได้นะครับโป๊กเกอร์แม้ว่าไพ่จะดีเราก็ต้องพยายามดูนะเพราะว่ามันดูที่ดวงด้วยนะครับว่าไพ่ตรงกลางมันจะขึ้นอะไรแม้มันมือเราจะขึ้น AA คนอื่นเขาไม่ถือ AA แต่คนอื่นก็ถือประมาณ 2-3 เนี่ยแต่ไพ่มันจะไปเข้าเขาอย่างเงี้ยนะครับ 2-3 มาหรือว่า 4-5-6 มาเรียงเลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องอยู่ที่ดวงด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวสู้นะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามุมขวาบนนะมันจะบอกในกลุ่มผมนะ โอเคในกลุ่มผมก็บอกอยู่นะครับ
Fold.
ผมไม่ได้กลุ่มนะอันนี้กลุ่มใหญ่เลยนะ เริ่มแรกมาก็ชิป 6,000 เลยเหรอ โอเค บายสูงเลยนะครับบายสูงเลย
Fold. Call. Fold.
ใบเริ่มแรก 6,000 เลยนะครับ ที่บอกว่า 200,000 นะครับส่วนชิปคนอื่นก็มีเป็นล้านนะครับนี่คือรอบ3นะครับ เราต้องสะสมชิปในรอบ2ให้ดีนะครับถ้าเราสะสมมาไม่ดีนะครับเราก็จะมีทุนน้อยนะครับ แล้วก็รอบนี้ไม่แบ่งกลุ่มนะครับรวมไปเลยนะครับ 5,000 กว่าคนเนี่ยต้องการแค่ 1,500 นะครับ
Fold. Raise.
15,000ดูได้นะ
Call. Call. Call.
แต่โอ้โหแต่ดอกมาไม่ดีเลยครับ มีโอกาสที่ผมจะแพ้ เพราะว่ามันมา2อันเราต้องดูอะไรเงี้ย
Check. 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 Check.
ถ้าเขาเทมาผมต้องเทด้วยครับ แพ้ดอกครับ ผมมองคนทางขวาจะเทด้วยฮะ
Fold. Call. Call.
นี่ครับมันอย่างเงี้ยดวงมันใบสุดท้าย <coughs> แพ้แจ็คครับ เงิน 200,000 หายเลยครับนี่คือจังหวะที่แบบจังหวะนรกนะครับ จังหวะนรกจังหวะนรก คือจังหวะต้องดูครับดูแลแพ้ คือมาอย่างเมื่อกี้ยังไงก็ต้องดู ผมนี่แหละลุ้นว่าผมแพ้คนบนนะผมลุ้นให้คนทางขวา ลุ้นให้คนทางขวาเขาดูกับผมด้วย ผมว่าผมกะจะกินคนทางขวาก็จะอาจจะได้เงินผมคิดว่านะผมอาจจะชนะคนทางขวาเพราะคนทางขวามีอาการลังเลนะมีอาการลังเล <sighs> นะชีวิตนะครับแต่ถ้าเราไม่เสี่ยงคือเราไม่มั่นใจอย่างเงี้ยเราหมอบได้ครับแม้ว่าไพ่จะดีก็เหอะแต่หมอบได้นะครับถ้าเราไม่มั่นใจนะ ไม่จำเป็นต้องดูนะแต่ผมเมื่อกี้ผมคิดว่าผมดูได้
Raise. Call. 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 Call.
ไม่ขึ้นให้เลย
Bet.
ไม่น่ารอดแล้วผม
Fold. Fold. Fold.
เมื่อกี้ตัวเดียวเลยแจ็คครับแจ็คไม่ขนมา โอเคนะครับอย่าคิดมากครับผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะชนะอยู่แล้วนะ
Fold.
แต่ว่ามันเร็วเร็วเหลือเกินเร็วเหลือเกินแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่เล่นด้วยนะครับที่เล่นในรอบ3นะ
All in. Fold. Fold.
ดวงชะตา
Fold.
วาสนา ก็ดีครับเมื่อกี้ผมคิดว่าผมจะแพ้ดอกซะด้วยนะมีดอกมาเงี้ย1กับ ไอ้ชนนั้น1กับแจ็คมันก็ห้าวเหลือเกินมันไม่กลัว1
Fold.
10หรือกลัวดอกแล้วมันแบบใส่แบบเป็นปกติต้องกลัวนะ ธรรมดาถ้าเจอดอกแบบนั้นมาเนี่ยต้องกลัวนะครับระวังไว้เลยเพราะว่าเราจะแพ้ดอกนะครับ
Fold.
ผมไม่เหลืออะไรแล้วผมคงต้องดูเลยครับ อนาถเหลือเกิน
Fold. Call. Check. Check. Bet. Bet.
ฆ่ากันชัดๆ
All in.
ดูดิ ดูชีวิตดิ <laughs> ชีวิตนะครับแพ้แจ็คจริงๆ โอเคครับนี่ครับสำหรับคนที่แพ้ในรอบ3เขาว่าที่ผมฟังมาเขาว่าจะได้กล่องซึ่งกล่องนี้จะสุ่มเป็นได้ตั๋วนะครับ
Fold. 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 Fold.
ไปดูตั๋วสิ ผมนี่มีปัญหากับแจ็คจริงๆ เงิน200,000หายไปก็เพราะแจ็ค <coughs> เอ๊ะตั๋วอยู่ที่ไหน มันดูตัวนี้ได้เปล่า ดูเหมือนผมต้องรอเขาจบก่อนหรือไงเนี่ยครับ คืออาจจะเป็นหลักการเดียวคือต้องรอให้ ทัวร์นาเมนต์รอบที่3จบเรียบร้อยของรางวัลถึงจะส่งนะครับ อันนี้ก็เลยดูไม่ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นชื่อคลิปไว้ว่าแจ็คนรก ถ้ามันเป็นตัวอื่นเนี้ย2รอบที่กี้นี้ชนะนะครับ ได้เงินสู้ต่อนะครับ ได้ชิปสู้ต่อ เสือกขึ้นแจ็คซะงั้นชีวิต โอเคครับ ไม่มีอะไรครับก็คลิปจะไม่ยาวนะ อย่าลืมนะครับสำหรับคนแบ่งตอนนี้ผมก็ถ้าผมต้องการแข่งขันเราไปผมก็ต้องรอแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องรอเขาแข่งนะครับ จบนี่เสร็จแล้วก็ไปแข่งรอบสุดท้ายนะเขาจะเหลือ 99 คนเขาจะไปแข่งรอบสุดท้ายนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้แข่งแต่ว่าเล่นอยู่ตอนนี้ก็อยากเข้าไปดูเข้าไปชมได้นะครับว่าเข้าไปดูโดยประมาณมันก็จะมีบอกอยู่ ดูวิธีเล่นของเขานะเล่นกันยังไงประมาณไหนดูตำแหน่งที่ขวาบนมันรับคนเท่าไหร่ดูได้นะครับ มันมีภาษาไทยนะ แล้วก็นะครับรายละเอียดนะพอเราต้องการเล่นต่อไปก็ไปดูครับว่ารอบต่อไปเพราะว่าตอนนี้ผมก็ตกรอบแล้วนะครับ เราก็ต้องรอให้เขาเล่นต่อไปก็คือต้องรอวันจันทร์นะครับ ก็จะขึ้นรอบใหม่นะครับไปชิงเก้าอี้กันใหม่นะครับชิงเก้าอี้เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่รอบ2นะครับ สะสมชิปนะครับ ได้เก้าอี้ด้วยสะสมชิปได้เพื่อที่จะเข้ามารอบ3เหมือนตอนที่ผมเล่นตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในรอบ2เนี่ยสำคัญนะครับก็พยายามสะสมชิปให้เยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้น นะครับ แล้วก็ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสำคัญนะครับ ในการที่จะเกในการที่จะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าดวงดีก็ผ่านได้ ถ้าดวงไม่ดีก็นะครับ จุงครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ดวงไม่ดีครับ แจ็คมา2รอบเลยนะ เหมือนกับตอกย้ำนะครับ ตอกย้ำความชิบหายไวป่วงนะครับ2ใบ3ใบ4ใบชนะนะ เปิดใบที่5แพ้นะครับ ผมก็ยิ้มหวานแล้วนะในรอบแรกนะครับ มี1กับ แหม่มนะ1กับ10 1กับ10ยิ้มแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนะแจ็คมาทำไมครับแจ็คมาทำไมรอบสุดท้ายว่าจะได้ชิปเพิ่มขึ้นมาเป็นสัก 4-5 หมื่นถ้าชนะ นะครับแจ็คมาซะงั้นนะครับทำให้ชีวิตเปลี่ยนนะครับชีวิตเปลี่ยนผมเห็นคนทางขวาไว้แล้วในรอบสุดท้ายนะมีแจ็คอยู่แล้วนึกในใจแล้วแจ็คแม่งมาแน่ <laughs> นึกในใจนะแจ็คแม่งมาแน่มาจริงๆโอเคเราก็ไว้ว่ากันนะมันเป็นเรื่องของดวงนะครับ อะไรมันไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ดีไปหมดนะพอคนมันดวงเข้าเนี่ยอะไรมันก็ดีไปหมดนะมีนะมี <coughs> ดวงมันเข้านะ2-3เนี่ย เกไปสู้คนอื่นเขามี1-1คิงคิงยังแพ้นะคนมันดวงดี โอเคครับโดยคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการแข่งอื่นๆก็ไปดูเอาแล้วกันนะครับ มันก็จะมีการแข่งขันสนุกๆนะฮะก็ไปดูเอานะครับ ว่าแข่งแบบไหนนะครับ เสียตังค์เสียตั๋วอะไรยังไง มันก็จะมีเสียตังค์ก็คือเสียเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญเนี่ยไม่ได้เสียตังค์นะ ถ้าคนไม่ต้องเติมตังค์ก็มีข้างบนให้เราเล่นนะครับ เล่นฟรีนะครับ สะสมเหรียญพวกนี้มาแล้วก็มาเล่นอย่างที่ผมทำเนี่ยครับ สะสมเหรียญมาก็มาเล่นนะครับ ถ้าคุณมีความสามารถมากๆแล้วแข่งขันในที่สูงๆแล้วมันชนะเนี่ย ก็เอาเหรียญไปขายได้นะครับ Facebook ก็มีอะไรพวกนี้ไปศึกษาเอานะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับของรางวัลนะครับ คงต้องรอนะตัวที่ผมได้นะ คงต้องรอนะครับ คงต้องรอให้เขา จบ สนามนั้นทั้งหมดนะครับ ชิงที่ 1 ได้เรียบร้อยแล้ว ผมถึงจะ ส่งของรางวัลให้นะครับ มันถึงจะส่งของรางวัลให้นะครับ เหมือนกับชิปแนวทั่วไปนะครับ แล้วก็ ตั๋วมันก็น่าจะเป็นพวกนี้นะครับ ในการสมัครเห็นไหมมันจะมีตั๋วด้วยนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าตั๋วเนี่ยมันคล้ายๆตั๋วผ่านนะหมายถึงว่าถ้าเรามีตั๋วเราก็สามารถสมัครได้เลยทันทีนะไม่จำเป็นเพราะว่าตั๋วเนี่ยมันมีระยะเวลาด้วย ผมไม่เคยใช้ตั๋วผมเลยไม่สามารถที่จะบอกได้เอาแค่เดานะคาดเดาเฉยๆถ้าตั๋วในแต่ละประเภทมันก็เข้าแข่งขันได้ประเภทนะครับ ประมาณนั้นนะเดาๆนะ โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามมารับชมนะครับถ้ามันไร้สาระไงต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับ